สวัสดี FC นะคะ ก็มาสรุปเลข หลังหวยออกช้าไปหน่อยเพราะปีใหม่เนาะ ฉลองกันไป ฉลอง หวยออกเบิ้ลไม่ชอบเลยค่ะ ก็เราก็ได้สองตัวล่างตรงๆกันไปเนาะในชุดเด่นที่แอดสรุปไปกันอันนี้ชุด เต็มสูตรเนาะก็ออก ไม่คิดเลยว่าจะออกเบิ้ลอีก สองตัวน่ะ54ในแอดก็ติดนะสองตัวบนน่ะ แต่มันไป อยู่คู่หน้าซะ ก็ได้กันแค่สองตัวล่างเนาะแล้วก็รู้สึกจะเด่นตัวเด่นเข้านะคะ อันนี้นะคะ อันนี้คือชุดเต็มสูตรนะ นี่ไงแอด เห็นไหมแอดมี54ด้วยเห็นป่ะ แอดกะว่า54ก็คงจะมาถ้า4ติด แต่มันดันไปอยู่คู่หน้าซะ อันนี้ก็เป็นชุดที่แอดสรุป แอดก็สรุปเป็นชุดเด่นเลยเห็นไหม8ชุดแรกเลย วางตัวแรกเลย แต่แอดไม่ได้ซื้อนะเพราะแอดไม่ชอบเล่นหวยสองตัวเนาะ ตรงเลยนะ ออก89นะคะ ชุดสรุปก็เข้าตรงๆกันไปใครเล่นก็ดีใจด้วยเนอะใครถูกอ่ะ ก็ได้แค่ สองตัวล่างเนาะเมื่องวดที่แล้วสองตัวบนตรงแต่ไปอยู่ในชุดกันทุนงวดนี้ตรงเหมือนกันอยู่ในชุดเด่นแต่เป็นสองตัวล่าง ต่อมาก็จะ เลขเด่นนะเพื่อนๆให้ดูเลขเด่น เด่นมันเข้าเห็นไหมเพื่อนๆเข้าตัวที่สองเลย จาก27สำนักเนี่ย เห็นไหมเข้าตัวนี้ แล้วก็ไปเข้าตัวรองนี้ อย่างที่แอดเคยบอกอะ เลขอะ ไม่หนีมันไม่หนีหรอกในสองช่องเนี้ยสามช่องเนี้ย 100%ต้องมาแอดเป็นเลยถึงไปจับ โอ้ยเดี๋ยวนะ จับเลขดับนะแต่พอเลขดับมันก็ยังว่ามันออก เบิ้ลเนาะเราก็ไม่จับอันนี้เบิ้ลสองงวดเลย5มาสองงวดแล้วนะเพื่อนๆ5 4 4 8มาหลักสิบเหมือนกันเห็นไหมเนี่ย เนี่ยอย่างที่แอดบอกอะข้างล่างน่ะมันจะมา ให้เพื่อนๆคอยสังเกตดู เลขเนี้ยพูดถึงถ้าใช้เด่นบนเด่นล่างยังได้เลยนะ แต่แอดเน้นบนมากกว่า ก็เข้าไปนะคะ10หน่วยเลย4อันนี้เข้าร้อย ก็คู่ เลขดับมันก็ต้องผ่านอยู่แล้วใช่ไหม เพราะมันออกเลขเบิ้ลเนาะ ก็3ตัวอย่างผู้ที่บอกนะคะไม่เข้า3ตัวไม่เข้าเนาะเพื่อนๆก็เข้าใจอยู่เพราะแอดจะไม่จับเลขเบิ้ลเนาะ เสียดายจังเลยถ้าแอดคิดว่าถ้าไม่ออกเบิ้ลนะงวดเนี้ย ยังไงก็ได้โต๊ด3ตัว แต่ในเมื่อเลขมันออกเบิ้ลมาซะแล้วก็ผิดหวังกันไปเนาะ คู่โต๊ดก็ ไม่เข้า ถ้าออกเบิ้ลอีกต้องใจต้องพักแล้วมั้ง งวดหน้าเนี่ยงวดต่อไปเนี่ย มันยังไงกันแน่รัฐบาลหมุนวงล้อกันยังไงเนี่ย2งวดติดเลยถ้า3งวดติดนี่ ชาวบ้านเลิกเล่นหวยกันหลายคนนะ หันไปเล่นเลขเบิ้ล <laughs> โอเคนะเพื่อนๆแอดก็มาสรุปแค่นี้นะคะ ก็งวดหน้าก็เจอกันใหม่เนาะต้อนรับปีใหม่กันเลยละ วันที่เท่าไหร่ยังไม่ได้ดูเลยว่าเขาจะออกวันที่เท่าไหร่16หรืออะไรเนาะ ก็ส่งท้ายปีเก่าก็ได้แค่2ตัวล่างแต่ก็เป็นชุดเด่นตรงๆถ้าเพื่อนคนไหนเล่นก็คงจะได้ตังค์ ใช้กันบ้างอะเนาะไม่มากก็น้อย ก็คลิปหน้าก็เจอกันใหม่เนาะในงวดของปี2567นะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีปีใหม่เนาะมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะไม่เจ็บไม่จนนะคะ สวัสดีค่ะ